ค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจมาเมือง Düsseldorf นะ ก็ไกลมีโชว์รถบ้านแต่วันนี้ใจไม่ได้เข้าไปดูนะ พรุ่งนี้ใจถึงจะเข้าไปดูสามีเข้าไปดูคนเดียวก่อนวันนี้ใจก็เลยมาเดินในเมือง คนเดียว แล้วก็มาดูสวนเขาจัดสวนไว้เหมือนสวนอของ ประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่สวยมากเลยอ่ะต้นไม้บอนไซเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เขาจัดสวนได้สวยมากเลย เป็นของ เมืองที่นี่นะแล้วข้างล่างก็จะมี ปลา ต้นสน แต่จะเป็นต้นสนพันธุ์เล็กเนาะ ก็จะมีเสียงได้ยินเสียงรถวิ่งใกล้ๆ เพราะว่าอยู่ติดทาง จัดได้สวยมากเลยอะ ตอนนี้ก็มองไปทางไหนก็สวยไปหมดเพราะว่ามันเขียวเนาะ ตัดกับสีสันถนน เดี๋ยวออกจากสวนนี้ใจจะไปเดินในเมือง แต่นู่นใจเห็นมีวงน้ำพุ ไกลๆนู่นสวยมากเลย แต่ไม่รู้ว่า เดินไปทางไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> มาครั้งแรกเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งในสวนเนาะสวยมากเลยอ่ะเขาทำ แต่ดอกไม้เป็นบางต้นมันก็โรยหมดแล้วเนาะ บางชนิด แต่มันก็ยังมี อันที่ยังสวยอยู่ เยอะอยู่ นี่ ดูเขาจัดสวนได้สวยมากเลยอ่ะ มีดอกบานชื่นด้วย ตรงกลางเห็นปะ มีสารพัดดอกไม้แต่อันนี้มันจะเหมือนคล้ายๆต้น ใบมันเทศบ้านเราเนาะ บริเวณโดยรอบ นู่น น้ำพุ ไกลๆนู่น แต่ใจว่าจะไม่เดินไปนะ เพราะว่า มัน ตรงนั้นน่าจะเป็น จุดตรงกลางแล้วมันเดินหาทางออกยากเนาะใจว่าจะไปซื้อของด้วยไง เดี๋ยว เสียเวลาทิ้งเวลาไปกับตรงนั้น ใจเดี๋ยวใจวนกลับ อ๋อ วันนี้ใจได้มา Düsseldorf เมืองเขา อืม เมือง Düsseldorf
ถนนนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเมือง Düsseldorf นะ ชื่อ Königstraße ก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวของนัก ช้อปปิ้ง ก็จะมี ถนนสำหรับคนเดินช้อปปิ้งของแบรนด์เนมนะ พวกกระเป๋าแบรนด์เนม เสื้อผ้าแบรนด์เนม ก็จะอยู่ ในถนนนี้นะ
ตึกเขาทำได้สวยมากเลยดูสิ เป็นกระจกแล้วก็ปลูกต้นไม้ข้างใน ตรงกลาง เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าใจจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก สวัสดีค่ะ